กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับผมนะสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นทีหลังแต่ตามหัวแถวทันทำยังไงกันบ้างนะครับนะและเช่นเดิมครับคลิปนี้ยังคงได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมกันแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมในส่วนนี้นะครับผมนะใครที่กำลังกังวลนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเริ่มทีหลังเนี่ยเราจะตามหัวแถวทันไหมนะครับผมนะคลิปนี้นี่ผมจะมาสรุปในส่วนของเทคนิคต่างๆให้ฟังกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่จะตามหัวแถวให้ทันนั้น ต้องใช้เวลาอยู่ดีนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับผมนะในส่วนของตอนที่ทำคลิปเนี่ยก็เปิดได้เกือบ3 ปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะตามหัวแถวให้ทันครับผมภายใน 2-3 เดือนครับผมคงเป็นไปไม่ได้นะครับผมนอกจากพลังมันนี่เท่านั้นนะครับนะยิ่งอัดเงินมากเท่าไหร่ครับผมช่องว่างตรงส่วนนั้นก็จะยิ่งน้อยขึ้นนะแต่ว่า แน่นอนครับผมว่าหลาย ๆ ท่านนะครับผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็อาจจะเฮ้ยอยากจะขอลองนิดลองหน่อยนะครับยังไม่คิดอยากจะเติมอะไรมากมายดังนั้นคลิปนี้ครับผมจะพยายามโฟกัสครับผมเหล่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีหรือสาย casual กันละกันนะครับนะหรือเติมไม่เยอะนะ อ่ะอย่างแรกครับผมนะสำหรับเราจะขอเริ่มต้นที่ basic พื้นฐานนะครับผมก็คือการเคลียร์ในส่วนของด่าน normal นะครับนะเพราะว่าการเคลียร์ด่าน normal นะครับผมคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับและก็หลาย
雨が降ったらこれで。
ๆ ท่านครับผมนะก็รู้สึกว่าแต่มันขี้เกียจอ่ะนะเพราะว่าการที่จะนั่งเล่นด่านพวกนี้ครับผมมันต้องใช้เวลานะครับนะแต่ต้องบอกเลยครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำจริง
役に立つのでしょうか。
ๆ นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเคลียร์ได้มากเท่าไหร่นะครับคาเฟ่ของเราก็จะยิ่งได้ในส่วนของพลังงานฟรีมากขึ้น พอได้พลังงานฟรีมากขึ้นครับผมรีเวลต่างๆของพวกเรานะครับผมนะก็จะขึ้นง่ายตามไปด้วยครับดังนั้นเนี่ยหัวเด็ดตีนขาดยังไงนะครับผมนะการที่เราต้องโฟกัสนะครับผมในส่วนของพวก การเคลียร์ด่าน normal นะครับผมยังไงก็ต้องสำคัญนะครับนะใครที่ยังไม่เคลียร์ตรงส่วนนี้นะครับ ID ก็ยิ่งโตช้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นด่าน
うーん。
normal หรือด่าน hard นะครับนะอันนี้สำคัญทั้งคู่เลยนะครับด่าน normal นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้เราอัปเดตในส่วนของตัวคาเฟ่ให้คาเฟ่ของเราเนี่ยโตมากขึ้น แล้วก็ยังได้ในส่วนของของ tier ต่างๆนะครับนะยิ่งปัจจุบันนะครับผมล่าสุดก็จะเป็นของ tier 9แล้วด้วยนะครับนะซึ่งของ tier 9เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมนะรวมถึงพลังป้องกันหรือถึง X Stack ต่างๆให้กับทีมเราได้เยอะมากๆ เวลาตอนตีจริงเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณยิ่งไม่ฟาร์มของประเภทนี้ครับผมการจะผ่านด่านก็จะเป็นอะไรที่ยากมากขึ้นตามไปด้วยนะครับนะดังนั้นและในส่วนของด่าน hard นะครับผมนะมันจะเป็นการในส่วนของการเติบโตนะครับผมในส่วนของตัวละคร ID ของเรานะครับนะยิ่งตัวละครตัวไหนยิ่งเป็นตัว meta นะครับนะอย่างเช่นตัวของอารุนะครับผมฮิวรินะครับนะยิ่งพวกนี้ก็ยิ่งสำคัญอิซึนะประเภทนี้นะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ถ้าเกิดคุณไม่ฟาร์มนะครับผมนะมันจะทำให้คุณต่อสู้กับบอสยากมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะตาม ID นะครับผมหัวแถวให้ทันนะครับ การเคลียร์ด่าน normal นะครับผมนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นด่าน normal ด่าน hard นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะ อันนี้คือ basic พื้นฐานเลยนะครับนะต่อไปครับผมนะแน่นอนครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเข้ามาที่คาเฟ่นะครับแน่นอนว่าการเข้ามาที่คาเฟ่เนี่ยเราก็จะเจอเหล่านักเรียนครับผมนะของเรานะซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มนะครับผมในส่วนของAction Point นะครับผมเงินนะครับผมที่ได้จากการมาจัดคาเฟ่ต่างๆ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของของฟรีนะครับนะของฟรีเลยนะ
次の作戦ではああいう格好をするのも悪くないかもしれないな。
และคาเฟ่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันแบ่งเป็น2ชั้นแล้วเรียบร้อยนะ ก็จะได้ทั้งเงินนะครับผมใครที่ขาดแคลนทรัพยากรต่างๆนะครับนะตรงส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดนะครับนะเพราะถ้าเกิดเราขาดเงินขาด Action Point นะครับผมขาดแต้มในการลงด่านต่างๆเนี่ยการพัฒนาคาเฟ่ถือว่าสิ่งสำคัญจริงๆครับ
唐突にいいシナリオのアイデアが浮かんだ。
อ่ะตรงส่วนนี้นะครับนะอันนี้คือ2อย่างแล้วนะ ต่อไปครับอย่างที่3นะครับนะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเข้าร่วมอีเวนต์หรือกิจกรรมต่างๆนะครับนะในนี้เนี่ยต้องบอกเลยก่อนเลยว่ามันคือจุดหาทรัพยากรต่างๆของพวกเราเลย
私までワクワクしてきます。皆さんに幸せという名のプレゼントが届きますように。
แน่นอนครับผมว่าในส่วนของร้านค้านะครับผมนะก็จะมีพวกของรางวัลต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกสมุด
今年困っている方々のためにどうか寄付をお願いします。
skill นะครับผมนะรวมถึงในส่วนของพวก วัตถุดิบลงยุคนะครับนะที่ใช้ในการอัพตัวละครนะครับนะหลายๆคนจะบ่นเลยว่าขาดทั้งพวกสมุด skill นะครับผมแล้ววัตถุดิบในส่วนของวัตถุดิบลงยุคนะครับนะที่ใช้ในการอัพตัวละครเป็นอย่างมากเลย ของพวกนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆอัพไปนะครับผมและเราก็ต้องเลือกตัวละครนักเรียนที่เราต้องอัพให้ดีๆนะครับใครไปอัพตัวละครแบบเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยกำลังใช้พอดีอัพนิดนึงอัพนิดหน่อยนะครับผมนะก็จะเป็นการเปลืองทรัพยากรไปอย่างมากเลย ทางนี้เท่านั้นนะครับผมนะถ้าเกิดคุณยังโฟกัสนะครับผมในส่วนของตัวละครที่เลือกปั้นไม่ได้นะครับผมนะก็ให้ไปดูในส่วนของข้อมูล
先生、いよいよ。
tier list นะครับนะ พอได้เกิดยิ่งข้อมูล tier list นะครับผมนะอ้างอิงมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะมีตัวละครที่ต้องการปั้นได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับนะดังนั้นพวกกิจอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะครับผมนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดจริงๆครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเวนต์เก่าอีเวนต์ใหม่ก็แลกของให้ครบนะครับนะตรงส่วนนี้เลย นะแต่ต้องเข้าใจครับผมว่าเฮ้ยช่วงเวลาการลงอีเวนต์แต่ละวันเนี่ยก็ต้องโฟกัสให้ดีว่าเราจะเอาแต้ม Action Point นะครับผมนะที่มีอยู่จำนวนจำกัดเนี่ยลงกับอะไรบ้างนะครับนะ โอเคต่อไปครับผมอย่างที่3เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปอย่างที่4ครับนั่นก็คือตารางอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะครับผมนะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะ มีการแจกแคมเปญตรงส่วนนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับหากเราเปรียบเทียบดูนะครับผมอันนี้เป็นตารางแคมเปญเดือนสิงหานะในสิงหานี้นะครับผมนะช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับนะเสาร์ที่ ไอ้นี่นะครับ เสาร์ที่ 10นะครับนะก็คือวันนี้นะครับนะแต่วันที่ผมทำคลิปเนี่ยก็จะมีนะครับผมช่วง EXP คูณ 2 เท่านะครับนะการอัดพลังงานนะครับผมช่วงเวลานี้ก็ทำให้เลเวลของคุณขึ้นไวมากขึ้นนะครับนะ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมี EXP ครับผมนะก็จะเป็นวันที่ 10นะครับผมนะจนถึงวันที่ 13นะครับผมตอนตี 2นะครับนะก็ประมาณนี้และเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีช่วงในส่วนของวันที่ 17นะครับนะจนถึงวันที่ 19 ด้วยนะครับนะดังนั้นต้องเช็คเวลานะครับผมในส่วนของการบิวนะครับผมอัปเดตในส่วนของ EXP ต่างๆให้ดีนะครับนะตรงส่วนนี้ก็ต้องไปไล่เช็คตามเดือนแล้วก็วางแผนดีๆนะครับนะการตารางการจัดตรงส่วนนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะทำให้เราประหยัดนะครับผมนะ EXP นะครับผมหรือประหยัดในส่วนของเพชรนะครับผมที่ใช้ในการบูตพวกนี้ก็ถือว่าได้เยอะเลย นะงั้นการสำรวจตารางพวกนี้ครับนะหรือวางแผนตรงส่วนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแน่นอนนะ โอเคนะครับอย่างที่ 4 ก็ไปเรียบร้อยครับต่อไปอย่างที่ 5 นะครับผมก็คือกลับมาที่ส่วนในส่วนของตัวละครนักเรียนนิดนึงนะครับตัวละครนักเรียนครับนะเราต้องพยายามปั้นตัวละครที่เป็น tier สูงๆก่อนนะครับนะยิ่งตัวละคร tier สูงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่มีการใช้งานค่อนข้างจะถี่นะครับยิ่งตัวละครตัวไหน tier สูงมากเนี่ยการเอามาใช้งานนะครับผมนะก็จะบ่อยมากขึ้นนะพวกตัวละครใช้งานเฉพาะทางนะครับผมนะอย่างเช่นตัวเอาแบบใช้งานเฉพาะทางจริงๆนะอย่างเช่นตัวใครได้บ้าง อย่างเช่นในส่วนของตัว ประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับโนโนมินะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ผมอวยมากเลยนะโนโนมิซัมเมอร์ครับเป็นตัวละครใช้งานเฉพาะทางจริงๆแต่ก็หลายๆคนก็อวยกันเยอะไงทำให้การที่เราจะปั้นตัวละครตัวนี้ก่อนแต่ที่ความจริงยังไม่ควรจะรีบปั้นนะครับนะก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองมากๆนะครับตัวละครที่เราควรจะปั้นจริงๆนะครับผมก็คือพวกตัวละคร festival ต่างๆนะที่อย่างเช่นตัวของ น้องฮีนะนะครับผมฮีนะเดรสอย่างนี้นะครับนะเพราะถ้าเกิดปั้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถลงคอนเทนต์ของสีแดงได้แทบจะครบเลยต่อมานะครับผมนะอย่างเช่นพวกของสีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างตัวมิกะนะครับนะพวกนี้ก็ถือว่าลงได้คุ้มค่ามากนะครับนะ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับผมนะก็จะเป็นพวกตัวของวากาโมนะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะ เนี่ยพวกสีฟ้าก็จะเป็นวากาโมนะครับนะ หรือไม่ก็ตัว support ครับผมนะที่ทำมาหนึ่งทีแล้วใช้คุ้มยาวๆ อย่างเช่นพวกตัวของอาโกหรือฮิมาริครับที่มีการใช้งานบ่อยนะครับนะหรือเกิดใครจะจริงจังในส่วนของคอนเทนต์ arena ที่เป็นตัวละครคุ้มค่าใช้ยาวก็จะมีตัวของชิโรโกะนะครับนะ แต่หลายท่านอาจคิดว่าเฮ้ยมันมีแต่ตัวละคร 3 ดาวนะครับผมนะตัวละคร 2 ดาวนะครับผมนะก็มีอย่างเช่นตัวของยูกะนะครับนะที่เป็นตัวละครที่มาหาเราแต่ต้นเลยนะ เนี่ยแล้วเราก็มีเศษของยูกะก็มีให้ฟาร์มจากด่าน hard นะครับผมการดันขึ้นฟาร์มจนขึ้น 5 ดาวปืน 3 ก็ทำให้เราได้เปรียบมากครับผมในผลของการลง arena นะครับนะรวมถึงการใส่ของ tier นะก็สิ่งสำคัญด้วย ดังนั้นการเลือกปั้นตัวละครครับผมเป็นตัวตัวนะครับผมนะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะการปั้นตัวละครกระจายนะครับผมนะคือหนทางแห่งความหายนะกันว่าเลยนะ แต่ปัญหาก็คือว่าผมควรจะปั้นตัวละครตัวไหนล่ะครับก็ต้องไปเช็คดูในส่วนของ tier list อัปเดตแต่ละครั้งแต่ละครั้งเอากันละกันนะครับนะเพราะว่าคอช่องเราครับผมนะก็มีการอัปเดต tier list ในส่วนของช่วงประมาณ 3 เดือนแต่ละครั้งทุกที่นะครับนะ พวกตัวละคร support อย่างโฮชิโร่เนี่ยโอเคครับเราก็ค่อยๆปั้นไปตามความเหมาะสมแต่พวกตัว damage ก็อาจสุดได้นะ แต่ในการเลือกปั้นตัวละครนักเรียนครับผมคือสิ่งที่สำคัญโคตรๆเลย ต่อไปนะครับผมนะก็คืออย่างที่ 6 ครับก็พูดในส่วนของร้านค้านะครับนะในส่วนของตัวร้านค้าครับผมนะก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับผมซึ่งจะมีการ reset ทุกวันอยู่แล้วนะครับนะวันหนึ่งก็จะมีการ reset อยู่แล้ว ปัญหาคือว่าเราควรจะซื้ออะไรในร้านค้ากันบ้างนะครับนะเพราะว่ามันก็มีการใช้เครดิตอยู่ตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรายงานนะครับโดยเฉพาะรายงานนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นอะไรที่ขาดแคลนมากๆนะครับนะผมนี่ขนาดผมเป็นสายเติมนี่ผมจะต้องซื้อทุกวันเลยนะเพราะว่าใช้ไม่เคยพอเลยครับนะรายงานนะครับนะ นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของพวกหินอัปเกรดตัวละครนะครับผมแรกๆก็ขาดแคลนหรอกนะแต่หลังๆเนี่ยถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาดีเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเองนะครับผมหรือจะไปฟาร์มเอาก็ได้นะแต่ผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมขาดแคลนมากแต่ตอนนี้ผมตุนมาเยอะแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เลยพอมีบ้างนะแต่ตอนนี้ของ tier 9กำลังจะเข้ามาของผมก็เริ่มขาดแล้วล่ะนะ แต่ถ้าเกิดเรามีการตุนในส่วนของเครดิตที่เยอะพอนะครับผมตัวส่วนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะผมก็แค่ซื้อแค่ขั้นสูงเก็บไว้นะครับนะ พอรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่พอแล้วพอของ tier 9เข้ามามีการใช้ทรัพยากรที่เยอะมากนะก็เลยต้องพยายามซื้อตุนเก็บไว้หน่อยก็ดีนะครับนะส่วนเราวัตถุดิบหลงยุคนะครับผมนะอันนี้ก็ถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามโฟกัสเก็บไว้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่ามันจะมีการเอามาใช้เรื่อยๆและไอ้พวกของพวกนี้ขั้นแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับนะแต่ก็โอ้โหเรียกว่าใช้เยอะนี่คือเยอะจริงๆนะของผมเนี่ยเป็นสายเติมนะครับผมนะเติมรายแค่รายเดือนมาตลอดก็เลยทำให้พวกของพอดีไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าเกิดใครเป็นสาย casual เนี่ยพวกนี้บางครั้งก็ขาดแคลนได้อย่างนี้ก็ลองเช็คดูกันละกันนะครับว่าของเราตอนนี้ขาดแคลนหรือเปล่า นะอันนี้คือในส่วนของร้านค้าทั่วไปนะครับต่อไปครับผมก็คือร้านค้า raid boss นะครับผมหรือพวกร้านค้าพิเศษ อย่างเช่น raid boss grand raid boss arena สอบประเมินผลนะครับหรือเหรียญระบบทักษะนะครับนะก็มาต่อกันเลย ในส่วนของร้านค้า raid boss นะครับนะก็จะมีเศษตัวละครครับผมที่ให้เราเลือกแลกเต็มไปหมดเลยนะครับนะโดยตัวละครที่ผมอยากจะแนะนำนะครับนะก็มีโคฮารุนะครับผมหนึ่งตัวที่มีการใช้งานบ่อยมาก โคฮารุมากินะครับนะแล้วก็โบโบอินะครับนะที่มีการใช้บ่อยจริงๆนะครับแล้วก็อาซุสะนะครับนะแล้วก็ติดของมิโดริมาด้วยก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำอีกรอบนึงครับนะก็จะมีโมโมอินะครับมากิโฮฮารุนะครับผมแล้วก็อาซุสะแล้วก็มิโดรินะครับนะล่าสุดนี้ก็อาจจะมีการปั้นในส่วนของฮานาโกะด้วยก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มีชิคุเระออนเซ็นนะครับนะก็จะใช้ฮานาโกะในการลงคอนเทนต์ไต่หอเพิ่ม แต่ก็เป็นคอนเทนต์ระดับยากระดับสูงนะก็ตัวส่วนนี้ ก็เรียกว่ามีให้เราใช้เยอะพอสมควรแลกตัวละครเสร็จตัวละครเยอะ โดยร้านค้าใน raid boss นะครับผมจะ reset ทุกเดือนเดือนละ1ครั้งนะ ดังนั้นเนี่ยตอนอีเวนต์เข้ามาเนี่ยตอนหรือตอนบอสเข้ามาก็รีบไปตีให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็แลกเศษพวกนี้ให้เรียบร้อย แล้วถ้าเกิดเศษเหลือขึ้นมาค่อยไปแลกในส่วนของพวกตำรา skill ต่างๆนะครับผมนะใครที่ขาดแคลนในส่วนของพวกตำรา skill ต่างๆเนี่ยก็เอามาอัดตรงส่วนนี้ได้นะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะพวก3โรงเรียนหลักนะครับนะอย่างเช่นทีตี้เกเฮนามิเลเนียน3โรงเรียนนี้มีการใช้งานแบบต่อเนื่องและก็ไม่เคยหมดนะครับนะมีการใช้งานแบบเรียกว่าดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเริ่มเหลือน้อยก็รีบแลกเติมได้เลยนะครับนะ อย่างของผมเนี่ยนะก็เห็นแบบมิเลเนียนผมก็จับเมื่อก่อนเนี่ยคือมีเป็น 400-500 นะครับผมตอนนี้กลับมาเหลือ100กว่าๆแล้วนะ สร้างไหจือถึงแม้จะมีน้อยแต่ก็ไม่ค่อยมีตัวละครนักเรียนให้ใช้ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับนะ เนี่ยพวกนี้ครับผมนะเห็นมีน้อยแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะ เนี่ยฮิเกียโกะนี่คือมาเพียบเลยนะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของร้านค้า raid boss ทั่วไปครับต่อไป Grand Raid Boss นะครับ Grand Raid Boss เนี่ยจะใช้จริงๆจังๆเนี่ยก็จะมีแค่ตัวของยุสึจริงๆตัวเดียวนะแต่ถ้าเกิดใครที่แลกยุสึหมดแล้วนะครับผมหรือจะมีเศษแต้มเพอร์นะครับผมจะเอาไปแลกในส่วนของตำรา skill ลับอันนี้เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันและหากเหลือนะครับผมก็สามารถมาซื้อพวกตำรา skill ต่างๆนะครับผมนะรวมถึงสมุด skill ต่างๆด้วยนะครับนะเอามาอัพให้กับตัวละครได้ ต่อไปครับผมในส่วนของร้านค้าใน arena นะครับนะก็จะมีหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวของอุตฮะนะครับผมนะหนึ่งตัวที่อยากแนะนำแล้วก็ยังมีส่วนของยาชูกำลังนะครับนะที่เราสามารถซื้อแล้วก็ refresh ได้ด้วยนะทำให้สามารถซื้อซ้ำได้นะครับนะก็เป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยแต้ม arena นะครับผมก็ได้จากการลง arena เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ค่อยจะลง arena นะครับผมนะก็จะยิ่งขาดทุนตัวส่วนนี้ตามไปด้วยนะ พยายามมีแต้ม arena ครับผมนะเพื่อใช้ในการอัดพลังงานต่างๆและก็แลกเสริมตัวละครนะครับนะอุตฮะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าการใช้งานก็ต้องให้มีการอัพระดับถึงสูงถึงระดับหนึ่งด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือแนะนำตุนๆไว้ครับรับประกันว่าใช้ช่วง end game ได้แน่นอนฮะ ต่อไปครับผมสอบประเมินผลนะครับนะก็จะมีเศษตัวละครให้แลกนะครับคือส่วนของซูรุกิเอมิและก็ซึมิเระแล้วก็ตำรา skill ลับแล้วก็จะมีในส่วนของรายงานด้วยนะครับนะพวกนี้ก็จะเป็นของที่ไม่ควรจะพลาดนะครับนะรวมถึงหินนะครับผมในการอัพ สร้างของด้วยในอนาคตด้วยนะ แล้วก็จะมีพวกวัตถุดิบหลงยุคครับผมนะใครที่ขาดแคลนตัวส่วนนี้ก็เอาพวกตำราพวกนี้มารับมาแลกได้นะพวกแต้มพวกนี้นะครับนะก็ถือว่าแต่ก็แลกได้ในส่วนของวัตถุดิบหลงยุคยุคใหม่นะครับนะ นะแต่พวกนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับนะตอนหลังๆนี่ยิ่งตัวละครอัปเดตใหม่ๆมานะครับผมนะหรือพวกตัวละคร festival เนี่ยก็จะอ้างอิงจากของพวกนี้บ่อยๆดังนั้นเนี่ยแนะนำสอบผลครับควรสอบนะครับนะ ส่วนเหรียญระบอกทักษะนะครับผมนะก็จะได้มาจากการทำ quest รายวันนะครับรวมถึงถ้าเกิดตอนหลังรีเวลเราตันนะครับผมนะมันก็จะเปลี่ยนในส่วนของผ้าพลังงานเป็นเหรียญระบอกทักษะให้นะครับนะดังนั้นเนี่ยของพวกนี้ก็รีบๆพยายามทำให้ตัวเองเลเวลขึ้นไวๆนะครับผมตันไวๆครับนะมันจะช่วยให้เราขึ้นได้เยอะ อ่ะดังนั้นในส่วนของร้านค้านะครับผมนะก็ควรจะแลกของที่ทำให้ ID ของเรานะครับผมรู้สึกสมุดตำรา skill ต่างๆก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ต่อไปครับอย่างที่7นะครับนะก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่นอกเหนือจากพวกอีเวนต์ด้วยบางคนนี่ก็คือโฟกัสแค่ตัวแค่อีเวนต์อย่างเดียวนะแต่กลับไม่เข้าร่วมในส่วนของกิจกรรมคูณ2ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นประกาศจับนะครับนะประกาศจับเอ้ยนะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของทัวร์โรงเรียนนะครับนะพวกนี้เลยก็ยิ่งไม่ลงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งขาดแคลนมากเท่านั้นในกรณีที่ท่านไหนเป็นสมาชิกรายเดือนชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับเราก็
そういうことですね。うーん、なるほど。
いらっしゃい、
สามารถเอามารวมกันได้นะก็ทำให้เราสามารถลงได้ถึง15รอบนะยิ่งช่วงกิจกรรมคูณ3เท่าอย่างนี้ก็ยิ่งได้กำไรเยอะเป็นพิเศษตามไปด้วยนะ
先生。
うーん。
ในส่วนของทัวร์เรียนนะครับผมนะบอกเลยว่า
学園交流会では
สำคัญอีกอันหนึ่งนะแต่หลายคนเนี่ยมันรู้สึกมันยากนะครับผมแล้วก็กลายเป็นว่าตีไม่ค่อยผ่านนะครับนะก็ทำให้เสียผลประโยชน์ตรงส่วนนี้ไป
様々な成長材料などをもらうことができます。
นะยิ่งได้เกิดใครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยยิ่งควรจะต้องรีบทำยังไงก็ให้ทัวร์เรียนมันผ่านด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกรายเดือนชุดใหญ่ชุดเล็กรวมกันเนี่ยมันจะทำให้เราลงฟรีไม่เสีย action point นะครับนะ แล้วก็ของพวกนี้ครับผมจะใช้ในการอัพตัวละครยิ่งได้เกิดเรามีตัวละครตัวไหนที่มีการปลดล็อกปืนแล้วนะครับนะก็ยิ่งควรต้องมีสต็อกเก็บไว้เยอะๆนะครับนะ
それぞれの学園との交流
พวกนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นสอบประเมินผลด้วยอันนี้ก็ใช้ได้ดีก่อนนะไม่ว่าจะเป็น
うーん。
raid boss แกน raid boss arena นะครับผมเขาขอพิเศษครับพวกนี้ถือว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงกิจกรรมถือว่าสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับนะดังนั้นใครที่ไม่ลงตัวส่วนนี้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งผลทำให้
視線を感じます。
ID โตช้ามากขึ้นนะครับนะถ้าคุณเล่นตัวส่วนนี้ปุ๊บคุณก็
困ります。
ID คุณจะโตไวขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับ
視線。
อ่ะ ที่เหลือนะครับผมนะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแพ็กเกจนะครับนะอันนี้ก็ขอเพิ่มเติมไปแล้วกันสำหรับผู้ที่เป็นสายเติมนะหรือผู้ที่สนใจจะลองเติมนะครับนะแนะนำแพ็กเกจครับผมชุดใหญ่ชุดเล็กและก็แพ็กเกจ AP 2 สัปดาห์นะครับผมซึ่งเป็นแพ็กเกจมาตรฐานที่มีการใช้งานค่อนข้างจะบ่อยและก็ทำให้ ID ของเราเนี่ยที่เป็นสาย casual หรือเติมไม่เยอะนะครับนะมีทรัพยากรที่สามารถจะเล่นได้สบายๆอยู่กันยาวๆเลยนะครับนะ อ่ะเบ็ดเสร็จก็ดูมีเท่านี้นะครับนะในส่วนของเทคนิคครับผมเริ่มทีหลังแต่ตามหัวแถวท่านนะครับนะก็มีเพียงเท่านี้แหละหลักๆก็พุ่งตรงว่าสิ่งที่หลายคนมักจะพลาดกันนะครับผมก็น่าจะเป็นการที่ไม่ยอมพัฒนาด่าน normal นะครับผมนะรวมถึงการไปโฟกัสปั้นตัวละครตัวอื่นครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเกม BlueArchive ครับผมตัวละครนักเรียนทุกตัวมันใช้ได้หมดแหละเพียงแต่ว่าเราควรจะโฟกัสครับผมกับตัวละครที่เราสามารถจะใช้ได้หลายคอนเทนต์นะครับผมนะเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรก่อนพอเราปั้นตัวละครพวกนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะมาเริ่มปั้นตัวละครเฉพาะคอนเทนต์ครับผมนะอันนี้ก็ทำให้เราสามารถทำคะแนนได้ง่ายขึ้นนะครับนะแต่เอาจริงเนี่ยตัวละครที่ใช้เป็น main content นี่ก็แทบจะเป็นตัวแบกอยู่แล้วนะดังนั้นก็พยายามดันตัวละครครับผมนะที่เป็นตัวละครสาย festival ทุกตัวเนี่ยให้ขึ้นมาสุดก่อนแค่นี้ก็น่าจะทำให้ ID ของเราเล่นง่ายตบบอสได้ง่ายขึ้นเยอะแน่นอนครับนะเอาละครับผมวันนี้ก็คงจะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อสงสัยอะไรครับผมก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับนะทางเรายินดีให้คำปรึกษาแน่นอนครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ